ประจำเดือนก็มาทุกเดือนแต่ทำไมยังไม่ท้องสักที อันเนี้ยเป็นหนึ่งในคำถามยอดฮิตมากเวลาที่เราไลฟ์แล้วมี มีคนให้ความสนใจเราถามมาถามทุกรอบคุณหมอคะหนูมีประจำเดือนทุกเดือนเลยมีเพศสัมพันธ์ก็มีอย่างสม่ำเสมอเอ๊ะทำไมไม่ท้องสักทีหกเดือนก็แล้วปีหนึ่งก็แล้วสองปีก็แล้วอย่างนี้ครับการที่เรามีประจำเดือนมันแปลว่าไข่เราตก แปลว่าทุกเดือนเราไข่ตกแต่การที่เราไข่ตก มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนส่วนเดียวเท่านั้นของการที่จะตั้งครรภ์นึกภาพออกนะครับสมมุติว่าไข่ตกมาละปรากฏว่า น้ำเชื้อฝ่ายชายน้อย อ้าวน้ำเชื้อไม่มาเจอกับไข่ ก็ไม่ท้อง ไข่ตกละน้ำเชื้อฝ่ายชายดี ท่อนำไข่ตันอ้าวน้ำเชื้อกับไข่ก็ไม่เจอกันเพราะท่อนำไข่ตัน ก็ไม่ท้อง น้ำเชื้อดีไข่ดีท่อนำไข่ไม่ตันน้ำเชื้อกับไข่มาเจอกันผสมกันไม่ดีอ้าวก็กลายเป็นตัวอ่อนที่ไม่ดีก็ไม่ท้อง สมมุติตัวอ่อนดีมันจะมาฝังตัวละปรากฏว่ามีเนื้องอกเบียดในโพรงมดลูกลูกไม่มีที่อยู่ก็ไม่ท้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีประจำเดือนอย่างน้อยมันเป็นตัวบอกได้ว่าอ๋อไข่เราตกนะแต่มันไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยว่าเราจะท้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือ สมมุติว่ามีประจำเดือนมาตรงโอเคละแต่ถ้าพยายามมาแล้วหกเดือนหรือหนึ่งปียังไม่ท้องก็ต้องมาตรวจสาเหตุอื่นนะครับผมวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ